สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพ.พัฒนาประจำวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานีครับวันนี้ครับมาติดตามภารกิจของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำปีงบประมาณ 2568 ครับข่าวแรกของวันนี้ครับไปที่หน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 13 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยคุกหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 13 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้นำกำลังพลของหน่วยครับให้การต้อนรับพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับโดยรับฟังการบรรยายสรุปผลของการปฏิบัติงานของหน่วยเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้และรับทราบปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติงานพร้อมทั้งมอบแนวทางการปฏิบัติที่เหมาะสมเพื่อการปฏิบัติงานบรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดและเป็นไปด้วยความเรียบร้อยณหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลวังจันทร์อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี มาต่อที่ภารกิจของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จากกำลังพลช่วยบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วของหน่วย 6 นายด้วยกันครับและรถยนต์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย 1 คันเข้าไปประเมินสถานการณ์พื้นที่เกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณโรงงานบริษัทริเวอร์โปรพันแอนด์เปเปอร์จำกัดประกอบกิจการทำกระดาษทิชชู่หรือว่าโรงงานหนองแคอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีครับร่วมกับปภ.จังหวัดสระบุรีศูนย์การทหารม้าจังหวัดสระบุรีในอำเภอหนองแคและมณฑลทหารบกที่ 18 สถานการณ์ปัจจุบันสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ในวงจำกัดครับโดยมีหน่วยงานรับผิดชอบหลักคือมณฑลทหารบกที่ 18 ได้มอบหมายให้ศูนย์การทหารม้าจังหวัดสระบุรีเป็นหน่วยงานควบคุมพื้นที่บริเวณโดยรอบเพื่อไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาในพื้นที่และบริหารจัดการรถกู้ภัยรถพยาบาลทั้งนี้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้เตรียมกำลังพลพร้อมกับยุทโธปกรณ์ณที่ตั้งพร้อมออกให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูเมื่อรับการประสานงานในการปฏิบัติครับณพื้นที่ของตำบลบัวลอยอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี และทั้งหมดนี้นะครับเป็นภารกิจของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำวันนี้ครับติดตามผลการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาค 1 และหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ